ของง่ายเด้ เป็นของที่ต้องฝืนและทนยากลำบาก แต่ว่าถ้าใจบ่ลำบากเป็นของบ่ยากดอก ถ้าใจเฮาบ่คิดว่ามันยากล่ะ มันเป็นเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องที่เฮ็ดให้เฮาเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดได้ ถ้าเฮามีความศรัทธาและมั่นคง เฮ็ดจั่งใดก็สำเร็จ มันขึ้นอยู่กับใจเจ้าของ บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น บ่มีผู้ใดเอาความสำเร็จใส่มือไผได้ มีตั้งแต่เอาความบ่ดีใส่ แล้วก็เฮ็ดไปนำกัน ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าถืกเบิดนี่แหละ เพิ่นเว้าถึงสามครั้งกันเนาะ ขนโคกับเขาโคอันใดมากกว่ากัน ปลายเล็บเพิ่นซ้อนเอาอันขี้ดินขึ้นมา กับดินทั้งโลกอันใดมากกว่ากัน เทื่อที่สาม ใบไม้ในกำมือกับใบไม้ทั้งป่าทั่วโลก อันใดมากกว่ากัน มันเลยเป็นเรื่องแปลก มันก็เป็นมาแต่กาลไหนๆแล้วเด้นี่ บ่แม่นว่าหากะเป็นเด้ เป็นมาทุกยุคสมัย เป็นมาตลอด จนว่าเท่าเดี๋ยวนี้ ความถือต่างๆ จั่งซี้ก็ถือไปคนละแบบคนละอย่าง อันนี้นะ มันก็เลยเป็นของที่ทำความเข้าใจกันยาก ให้ว่าหลงไผหลงมันซะ เฮาหลงไปทางนี้ดีกว่า หลงที่บ่เบียดเบียนไผ หลงที่บ่คิดทำลายผู้ใด บ่เว้าพื้นไผ หลงเมตตา หลงกรุณา หลงมุทิตา หลงอุเบกขา เฮาหลงไปทางนี้ของเฮาดีกว่า เขาว่าเฮาหลง ก็หลงไผหลงมันโลด ว่าแต่อย่ามาเบียดเบียนกันเนาะ แต่ว่าพวกเฮาถูกเบียดเบียนอยู่ตลอด ทั้งคำเว้า คำว่า คำด่า คำกล่าวตู่และใส่ร้าย มากมายเยอะแยะเลย จนกลายเป็นเหตุให้แตกออก ลักษณะว่าบ่ฮู้จักสิ่งใดที่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสัตว์ต่างๆ บ่ฮู้พวกนี้ เฮาก็เว้าว่าบ่จักผิดจักถูก เขาก็ว่าเฮาบ่จักผิดจักถูกคือกันเด้ เนี่ย บัดนี้เฮาสิเอาคำเว้าของผู้อื่นมาเป็นหลักเกณฑ์ตัดสินผิดถูกให้เฮาบ่ได้ เฮาต้องเป็นโตของตัวเอง เฮาต้องเอาธรรมเป็นใหญ่ เครื่องเทียบของเฮามีอยู่แล้ว ก็คือพระพุทธเจ้า ธรรมทั้งเบิด 84,000 แตกฉานเบิดนั่นแหละ เลยกว่านั้นอีก บ่ได้แม่นแค่ 84,000 42 แสนพุ้น ธรรมของพระพุทธเจ้า 42 แสนโกฏิ ถ้าสมาบัติเพิ่นก็ 42 แสนโกฏิ แล้วธรรมนั้นมีอีกกว่านั้นอีก ยิ่งกว่านั้นอีก โดยปริยายเป็นโกฏิโกฏิ บ่แม่นแค่ 84,000 ดอก ยิ่งกว่านั้นอีก แต่เพิ่นบ่เว้าออกมาทั้งเบิด แค่อริยสัจสี่นี่ก็พอแฮงแล้ว ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เพิ่นเทศน์แสดงออกมานี่ ส่ำนี้ก็เป็นหนทางไปพระนิพพานแล้ว <coughs> ฉะนั้น ก็เลยว่าสิเอาธรรมเป็นใหญ่ การกล่าวตู่โดยถ้อยคำบ่จริง เฮาบ่ยอมรับเด้เนาะ บ่ยอมรับ ถ้ากล่าวคำจริงมันก็ยอมรับ อันสิให้เฮาต้องสู้เด้ ว่าการกล่าวต่างๆ นั้น เขาว่าความนั้น เขาว่าความนี้ ทั้งๆ ที่เฮาก็ฮู้ในจิตในใจเฮาอยู่ว่าเฮาบ่ผิด บ่ผิดเพราะว่าหยัง บ่ผิดเพราะว่าเฮาเอาธรรมพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องเทียบ เครื่องยืนยัน ผิดเขา ผิดผีเขา จั่งซี้ เรื่องของเขา เอาเป็นว่าหลงไผหลงมัน เฮ็ดไผเฮ็ดมัน ว่าตั้งแต่บ่มาเบียดเบียนกัน แต่ว่าเฮาก็ถูกเบียดเบียนมาตลอด บ่ตอบโต้จักเทื่อ บัดถึงกาลเวลาที่ต้องตอบโต้แล้ว คือสิบ่ยอม บ่ยอมนี่บ่แม่นมานะทิฏฐิหยัง บ่ยอมเพื่อว่าให้มันเกิดความเจริญเพื่อผู้อื่น ตัวเฮาเองบ่เฮ็ดหยังก็ได้ นั่งถ่าตายซื่อๆ ก็ไปได้ บ่ได้ยากจักเม็ด แต่ว่าผู้อื่นที่ยังพอมีธุลีในดวงตาน้อย ยังพอได้ยินได้ฟัง ยังพอบอกกันได้ ซุมื้อนี้มันมีแต่ขั้นเนยยะเบิดนั่นแหละ ก็คือว่าสามารถบอกได้ บอกซ้ำๆ ซากๆ แล้วก็เข้าใจไปเอง ที่พวกเฮาทุกคนเป็นอยู่นี่ เอิ้นว่าเนยยะเบิด บ่ได้เอิ้นว่าขิปปาภิญญา ทันธาภิญญาดอก